สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ มื้อนี้กินข้าวพี่น้อง กินข้าวเซเว่น นี่ล่ะ มางานก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่บ้านจั่งได้กินอาหารคุณแม่ต้อมเฮ็ด มางานก็ไม่เกินข้าวเซเว่นนะคะ งั้นข้าวเซเว่นก็ไปกินอย่างอื่นก็บ่แล้ว กลับมากินข้าวเซเว่นคือเก่า ไม่ แต่ที่จริงอะคือ ร้านบางร้านมันก็ไม่ได้ทำอร่อยนะ ไปกินร้านที่มันบ่แซ่บก็เหมือนมันผิดหวังแหม
อวสานอาหารเช้า
มันก็ไม่สู้กินเซเว่นดีกว่า อย่างเงี้ยนะ อุ้ย ขี้โพคือใหญ่แท้ แอบว่าเป็นแฝดน้องแนน แต่ว่าทำไมท้องใหญ่กว่าน้องแนน
แต่ปนอตัวอ้วน
วันนี้เรามากินข้าวกันนะคะ น้ำพริกปลาทู เพราะว่าหมู่ข่อยนี่กินคักแล้วล่ะพี่น้อง อาหารนำ ปตท. นำหยังก็ได้ บางร้านมันบ่แซ่บอีหลีแหม บางร้านมันไม่อร่อยเลย แบบ มันเสียความรู้สึกมาก มันไม่เท่ากินเซเว่นแหม บางร้านนะ จนว่า อุ๊ย กินซ้ำนี่กินเซเว่นดีกว่า แต่เซเว่นก็กินซุมื้อบ่ได้นะ กินซุมื้อก็เปิด แนนก็ว่าไปกินกาแฟมา
นี่ไงแม่ รีบมากลัวกินข้าวไม่ทัน กลัวกินข้าวไม่ทันขึ้นรถ
เขามีโอเลี้ยงขายไหม
ไม่มี
ฝากไว้อยู่ โอเลี้ยงหมด ร้านก๋วยเตี๋ยว
หนูว่าเอางี้ แม่ซื้อผงมาแล้วให้เอาไปไว้ร้าน
<laughs>
จริง
มันไปซื้อเอาเพิ่มไม่เดียว
เออ ซื้อผงให้เราเลย แล้วก็ไปหาเรา
แต่วันนี้มี หมูมะนาวจากพี่ดาวแล้วก็
ว้าว
ไก่ย่างใกล้บ้านจากพี่ขวัญ
ว้าว
ทักมาบอกว่าเฮ็ดไปให้กินว่าซั่น แล้วก็พวกพี่เต้พี่แพรก็จะทำอะไรไปนี่แหละ FC ก็น่าฮักน่าฮัก
ไม่ไหวละ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
อุ้ย เพิ่นก็เลยสิฮู้ว่าเป็นผู้ชาย
ไม่สบายไง ไอเสียงใหญ่
กลับบ้านก็จะไปเก็บเห็ดอีกค่ะ กลับบ้านมื้อฮื้อพี่น้อง มื้ออื่นเล่นอยู่ปทุม มื้อฮื้อกลับบ้าน ก็เก็บเห็ดชุดสอง สั่งข้าวมาให้ตอมน้อยนำ แต่ว่าตอมน้อยอาบน้ำบ่ทันแล้ว สั่งข้าวผัดมาให้แฟนค่ะ
จ้า
บ่เย็นบ่กิน
ใส่ไว้ตรงไหน
ไข่ตุ๋น ชอบกินไข่ตุ๋น มันอร่อยอ่ะ มันนิ่มๆ มันกินง่าย เจอกันนะคะวันนี้ที่พระประแดง งานกาชาดพระประแดงเจอกันนะคะวันนี้ ไปให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้อง เจอกับทีมงานแพรวพราวเต็มวงนะจ๊ะ โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ